สาธิตหุงข้าวเตาฟืน อ้าว สาธิตเป็นคนหุงบ่นึกว่า Wanna หุง
สวัสดีพี่น้องค่ะ
ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่น่าเฮ็ดก็คืออยู่หน้าเตาค่ะ มื้อนี้นะคะน่าจะมาสาธิตการหุงข้าวแบบนาเนาะจ้า และนาก็เชื่อว่าหลายๆบ้านก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ แต่ว่านาก็บ่เคยเฮ็ดวิดีโอแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็สิมาเริ่มกันเลยเนาะจ้า อันดับแรกนะคะก่อไฟให้ติดซะก่อน เมื่อไฟติดดีแล้วเราก็เตรียมน้ำนะคะ ใส่ลงในหม้อ ซึ่งปริมาณของน้ำแล้วแต่ว่าเราสิหุงข้าวหลายหุงข้าวน้อยเนาะจ้า ขึ้นอยู่กับสมาชิกในครัวเรือนเราพร้อม จากนั้นเมื่อน้ำเดือดนะคะเราก็เอาข้าวสารนะคะไปล้างน้ำสองรอบเสร็จแล้วก็เอามาใส่ลงในหม้อที่มีน้ำเดือดเด้อจ้า อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนก็ล้างรอบเดียวแต่นาล้างสองรอบจ้า เมื่อใส่ข้าวสารลงหม้อไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมก็คือห้ามลืมคนหม้อนะคะ คนข้าวสารให้ถึงก้นหม้อนะคะ ไม่งั้นนะมันจะไหม้จ้า จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆ แต่ระหว่างนั้นเราก็ต้องคนหม้อเป็นพักๆเด้อจ้า จากนั้นเราก็มาเปิดเบิ่งจ้าข้าวสารมันก็สิเขาเรียกว่ามีความเอ่อฟูขึ้นเนาะ มีความฟูขึ้น จากนั้นเราบีบเบิ่งค่ะ บีบเบิ่งให้มันมีความแข็งครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่อนครึ่งหนึ่ง ความอ่อนก็คือมันสุกไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะนาก็จะยกลงมาเทน้ำออกแบบนี้ พยายามเอาน้ำออกให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เมื่อกี้นาเทแบบนั้นเพื่อความรวดเร็ว เสร็จแล้วนะคะนาจะเอาไม้มาขัดหม้อแบบนี้ ขัดหูหม้อเนาะ ขัดหูหม้อแบบนี้ แต่ด้วยความที่หม้อกับไม้มันไม่พอดีกันนะ ก็เลยใช้ฟืนนะมาขัดเพื่อให้มันแน่นกว่าเดิมจ้า รอจนกว่าปริมาณน้ำจะหยดลงประมาณนี้ เราก็ยกขึ้นเตาฟืนเลยค่ะ แต่ที่สำคัญตอนนี้นะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ คือเราจะต้องคุมไฟนะคะ เอาไว้แต่ถ่านบางๆเนาะ ไม่ต้องใส่ไฟจนลุกนะทุกคนไม่งั้นไหม้นะ ก็รอจนกว่าจะมีควันออกมาจากฝานะจะสังเกตแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้ทัพพีคนข้าวจ้ะ คนข้าวให้ทั่วเหมือนการทรายข้าวแม่จ้ะเหมือนข้าวเหนียวคล้ายๆกันเลย จากนั้นปิดฝาปล่อยทิ้งไว้สักพักถือเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ